หน่วยงานการรถไฟของจีนได้ดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อรับมือกับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวจัด และประกันความปลอดภัยในการขนส่งทางรถไฟ ที่เมืองเจิ้งโจวรถไฟความเร็วสูงกำลังเข้าชานชาลาอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำการละลายน้ำแข็ง รถไฟความเร็วสูง และมีโครงสร้างแชสซีที่ซับซ้อน ทำให้มีโอกาสที่น้ำแข็งและหิมะจะกระเด็นขึ้นมาในขณะวิ่ง ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน หน่วยงานการรถไฟในมณฑลหูเป่ยได้ดำเนินมาตรการที่เหมาะสม เพื่อสร้างความปลอดภัยในด้านการขนส่งทางรถไฟในช่วงที่หิมะตก โดยได้ใช้ประโยชน์จากความเป็นศูนย์กลางของเครือข่าย บูรณาการระบบอัตโนมัติ จัดตารางการเดินรถอย่างมีเหตุผล รับประกันการขนส่งสินค้าที่จำเป็น และเพิ่มแผ่นกันลื่น รวมถึงป้ายเตือนที่สถานีรถไฟเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร ที่สาขาชิงเต่าของสำนักงานการรถไฟจีหนาน ในมณฑลซานตง ได้เพิ่มการตรวจสอบอุปกรณ์รถไฟที่สำคัญ และดำเนินการละลายน้ำแข็งในช่วงที่มีน้ำแข็งและฝนตกเช่นกัน